คงไม่มีใครหรอกมั้งที่อยากจะเป็นมนุษย์เงินเดือนไปตลอด คนที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยต้องดู คุณเก็บข้อมูลด่วนเลย เพราะว่าอนาคตเนี่ยหากว่าอยากจะพลิกผันตัวเองมาทำอาชีพอิสระขึ้นมาเนี่ย จะได้ไม่ตัน กับ5สินเชื่อที่จะพามารู้จัก ชี้เป้าเลยว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่ออาชีพอิสระอย่างพ่อค้าแม่ขาย เจ้าของธุรกิจกิจการ ไม่ใช้หลักประกัน เราก็ให้วงเงินถึง 300,000 บาท อะไรที่ไหนอย่างไรบ้าง เตรียมจดบันทึกกันได้เลย เริ่มกันที่สินเชื่อตัวจริงเพื่อผู้ประกอบการเฮงนาโนไฟแนนซ์ ที่นี่เขาให้เวลาส่งคืนถึง 2 ปี วงเงินในการกู้เนี่ยกู้ได้ตั้งแต่ 10,000 จนถึง 100,000 บาท ดอกเบี้ย 25% ต่อปี ดอกเบี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่แพงแบบปกติอยู่แล้ว ธุรกิจกิจการร้านค้าที่เปิดใหม่เนี่ยอย่างน้อย 6 เดือน มากู้ได้เลย เพราะว่าเหมาะกับร้านที่เปิดใหม่มากๆ ถัดมาก็ต้องเป็นตัวนี้ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เมืองไทยแคปิตอล ที่นี่เขาจะติดโผตลอด วงเงินที่ให้เนี่ยอาจจะน้อยสักหน่อยให้แค่ 40,000 บาท ไม่ได้มากเท่าใคร แต่ก็ให้ได้ง่ายกว่าใครละกัน ดอกเบี้ย 33% ต่อปี ผ่อนได้ถึง 50 เดือน และก็ให้ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยค่อนข้างนานซะด้วย ถัดมาก็เป็นสินเชื่อเพื่อประกอบธุรกิจศักดิ์สยามลิสซิ่ง ไม่ได้มีแค่สินเชื่อรถหรอกนะที่นี่ เขาก็สามารถจะจัดให้คุณในวงเงินถึง 100,000 บาท ผ่อนได้ 36 เดือน เป็นแบบลดต้นลดดอก จุดเด่นของที่นี่ก็คือถ้าหากว่าปิดบัญชีก่อนกำหนดเนี่ย ดอกเบี้ยทั้งหมดเขาจะยกให้คุณหมดเลย ต่อมาสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ธนาคารไทยเครดิต ดีนะที่นี่เขาไม่กำหนดระยะเวลาในการครบกำหนด แต่ว่าจะใช้วิธีทบทวนต่ออายุหรือไม่ต่ออายุในทุกๆปี วงเงินที่ให้นี่ 200,000 บาท ดอกเบี้ยก็ 33% ต่อปี แพงเป็นปกติแม้ว่าจะเป็นแบบลดต้นลดดอกก็เถอะ และอีกหนึ่งที่นี่ก็คือสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพธนาคารออมสิน ตัวนี้เขาจะหมดเขตวันที่ 30 กันยายน 2565 คงจะต้องเริ่มรีบกันหน่อย วงเงินนี้มากถึง 300,000 บาท เยอะกว่าทุกสถาบันที่พูดมาเลย แต่ว่าเขาจะเน้นไปทางผู้ประกอบการสายหลัก ก็อย่างเช่นสายอาชีพช่าง ให้วงเงิน 50,000 สายธุรกิจขนาดเล็ก ให้ 300,000 สายผู้ขับขี่สาธารณะให้ 100,000 และก็สายธุรกิจร้านแฟรนไชส์เนี่ยเขาจะให้ 100,000 เช่นกัน ดอกเบี้ยคิดเป็นร้อยละ 3.99% ต่อปี ดอกเบี้ยนี่ถูกมากๆ แล้วก็ให้เวลาในการส่งคืนเนี่ยยาวนานถึง 5 ปีด้วยกัน คัดพิเศษมาให้ขนาดนี้ก็อาจจะมีคำตอบให้ตัวเองกันบ้าง จริงๆแล้วสินเชื่อประเภทเงินทุนนี่มันยังมีอีกมากมาย คุณก็ควรจะไปศึกษาหาข้อมูลไปต่อยอดกันเอง เทียบสถานะของธุรกิจของคุณด้วย ว่าหากว่าคุณกู้มาแล้วเนี่ยคุณเดินต่อได้ไหม หรือมันจะแย่กว่าเดิม คำนึงถึงรายรับแล้วก็ยอดส่งด้วย ว่ามันจะสัมพันธ์กันหรือไม่